ของอะไรของ เก็บไว้ด้วยนะ
ใครมารับไปแล้วอ่ะดิ
แข็งไง ต่อผมอะไรเนี่ย เฮ้ย มีซะแล้วเหรอ
เท่าไหร่จ๊ะเท่าไหร่
เฮ้ยแรงแล้ว
อาเจ๊
ไปตรวจสอบ
มาร่วมในการแข่งขันการกุศลในครั้งนี้และวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับก็เพื่อที่
ท่านแรก ก็ ท่านสจทวีศักดิ์นิ่มลงครับประธานชมรมกอล์ฟ สัตหีบเราได้มอบทุน ได้แก่ท่านเป็นท่านที่ 10ว่า ขอร่วมเป็นกรรมการ ได้แก่ท่านผอ.ประสิทธิ์เหลืองทองครับ ดังนะวันนี้
ต่อด้วยต่อด้วยค่ะต้องต่อแล้ว
ได้แก่คุณราเชนห้วยใหญ่ครับขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนครับพ่อ ได้แก่ คุณ พานิชขำแย้มครับ ที่ห้า ได้แก่ท่าน คุณอดิศรรายานะครับ พวกวัดเลย
หลังอยู่กวน
ครับ วนนะคุณไม่มีโบเขา รวม91แต้มต่อ ท่านรองผู้จัดการสนามกอล์ฟคุณหลวง การตรวจสนามทุกวันของ นายกเทศมนตรีตำบลแก่งแก้วครับให้เกียรติ เรียนเชิญผู้มอบรางวัลสำหรับไฟนี้นะครับ ท่านครับเป็นโปรสนามของเรา ใครจะที่เหยียบท่านเนี่ยนะ5-1ยังแพ้มาแล้วแต่ พันจ่าตรีอำนาจศรีลาครับ ออกข้างหลังเลยเพื่อบานเลย อรพครับ ตอนนี้เรามีรางวัลโทฟี่สำหรับ คุณปุ๊ก
แล้วก็ เดี๋ยวน้องเดินไปส่งให้
ต้องเดี๋ยวท่านปรเมศ
ของปรเมศพิเชษ
นะพิเชษนะครับท่านอดีตสสจังหวัดชลบุรีนะครับ
อุ้ยมาจากช่อง3ช่อง7แล้วก็ราคาติดไหม ราคาติด 8,200 นะครับ นะภาพสวยงามนะจ๊ะ ไม่มองหน้า คนนี้ได้นะครั้งนี้ได้
คุณเดชาครับ ขอทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและขอกราบขอบคุณนะครับที่ท่าน
ครับ